ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุภันเต
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุภันเต
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
พร้อมกันเด้อจ้า หันทธานี มายังพันเต อาพุชฌามา พาหุกิจะมายัง พาหุกาลานิยา
ยัสสถานิตุมเหกรังมัญญาทาอายุวันโนสุขังพะลัง อนุโมทนานำเด้อมาเนี่ยเอาได้บุญนำกัน รักษาไว้อย่าให้มันเหี่ยเด้อ ไปอยู่ดีไม่แห้งเดินทาง การปลอดภัยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน